กลับมาเหนื่อยๆก็ไม่ต้องทำอะไรละ ลูกก็อยู่แต่ในบ้านทั้งวันนอนกันทั้งวัน ก็ยังกลับเข้าไปไม่ได้อีกลูกจะมานั่งข้างนอก ยุงก็ต้องช็อต ยุงกัดก็ต้องช็อตยุงไว้ก่อน ต้องเอาใจลูกอีก เพราะลูกก็จะต้องมานั่งข้างนอกก็อยู่ในบ้านทั้งวันละ 3-4 ทุ่มยังไงก็ต้องนั่งไว้ก่อนเอาเข้าบ้านเร็ว ประเดี๋ยวก็นอนหลับก็ตื่นไว้ปลุกอีก ใครไม่เลี้ยงแมวไม่รู้หรอก นอน อยู่บนหัวกันหมดเลย แต่
หนูอยู่เป็นหัวมี่
<laughs> ไอ้เบอร์
จามี่
ไปอยู่ทำไมบนหัวแม่น่ะ
อันหนูชอบที่สูงไง
ดี
หนูอยู่กับพี่เจนไง
เก่งเหมือนกันเลย เจนตุ๊บ แต่แม่ช็อตยุงให้น้องก่อนนะ เนี่ยยุงมันมามันก็ช็อตยุงให้น้องก่อน นะ เป๊ะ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 พาราดอนไว้ก่อนพาราดอนไว้ก่อน พาราดอนไว้ก่อน
ไม่จำเสียงเองเลย
เนี่ยพาราดอนไงเห็นไหม ยุงอ่ะ สงสารแม่มั้งไหมต้องมานั่งตบยุง เพราะว่าลูกก็อยากจะนั่งข้างนอกก่อน
ไม่สงสารหนูหนูอยู่บ้านทั้งวันเลยนะ
นอนทั้งวันแล้วเนอะอ๋อหนังสารมากเลยเนาะพวกแกเนี่ย
หนูนอนทั้งวันเลยนะ หนูนอนเต็มอิ่มหนูก็อยากออกมานั่งข้างนอกมั่ง
หนังสารที่สุดเลยเนาะลูกเนี่ย
ใช่ไม่ต้องเข้าใจหนูนี่
น่าสงสารสุดๆเลยกลัว
หนูขึ้นไปข้างบน
ไปเลยขึ้นไปเลยกลัว
หนูขอปิ้งไป
ขึ้นไปเลย
ปิ้งไปปิ้งไป
ปิ้งปองปิ้งปองนะ
ปิ้งไปขึ้นไปข้างบน
ไป
ปิ้งไปปิ้งไป
ไปเลยอยู่บนนู้นเนี่ยกลัวยุงก็
อยู่มองนี้ปลอดภัยกว่า
ไปอยู่บนนู้นเลยไปยุงกัดหัวไม่ตามไปช็อตให้อะ
หนูไม่กลัว
กินยุงไปเลย
หนูอร่อย
กินยุงไปเลยแกไอ้โบ น้องเบอร์
จามี่
แม่ไม่เห็นหนูเลย น้องเบอร์ เก่งป่ะน้องเบอร์อะ ฮึบ น้องชอบ
นี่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 
น้องก็ชอบอยู่กับแม่
นี่นี่จะมีมี
ถ้าแม่เกาหัวเกาตูด
ก็อยู่ที่นี่
เขาจุด นี่ยังไม่จับแม่เกาหัวเกาตูดนะคนเนี้ย ลูกแม่มันขี้อ้อน นู่นเนี่ย
นี่ที่วันนี้
ขี้อ้อน
มันมี
ยุงมันมาลูก ยุงมันมาแม่ก็คอยช็อตมัน คอยช็อตมันลูกเอ้ยพาราดอนสีชาพันธุ์ forehand forehand
โฟเห็นไหน
forehand ยุง
โฟเห็นแน่หนูนี่ ไม่เกรงใจพี่จีนนี่
backhand เจน backhand เจน FC ทุกบ้านเป็นอย่างนี้ไหม FC บ้านไหนเป็นอย่างนี้มั่งกลับจากที่ทำงานแล้วก็ ให้เกียร์ให้ข้าวให้น้ำเสร็จก็ต้อง มานั่งเฝ้าลูก นั่งเฝ้าลูกข้างนอกก่อน เพราะว่าแม่ไม่ได้เลี้ยงลูกแบบเปิดไงเลี้ยงให้เขาอยู่ในนี้ โอ้ย ยืด